อืมมาเกือบตามเวลานะใช้ประมาณห้านาที
โปรดทราบนะครับที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความขึ้นลงขบวนรถนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Su-Ngai Kolok ปลายทางสถานี Krungthep Aphiwat ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลง และบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร ถ้าพลั้งมาท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับจะจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายาชุมทางตลิ่งชันเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ที่ทารุณกว่าผู้ทารุณใดๆ เพราะมันทำให้เราระหกระเหินบอบช้ำและทุกข์ทรมาน อยู่วันแล้ววันเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่มีทางหยุดหย่อนผ่อนพัก
โปรดทราบนะครับผู้โดยสารที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นลงครบถ้วนถูกต้องเลยครับ บันไดขึ้นลงจะอยู่ทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ และระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ
ทำความเพียร
โปรดทราบนะครับ
ลงแล้ว
ชานชาลาบันไดขึ้นลงจะอยู่ทางด้านขวามือของขบวนรถนะครับ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้รถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่สามสิบสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับจะจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบางหลวงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
มาช้านิดหน่อยนะครับประมาณสิบห้านาที
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวัง ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอิสลามนั่งปรับอากาศขบวนที่ สี่สิบสาม จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Surat Thani ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ตลิ่งชันไปคันนี้เลย มีหนึ่งเจ็ดศูนย์รอคันหลังนะหนึ่งเจ็ดศูนย์รอคันหลัง อันนี้รถธรรมดาใครไปตลิ่งชันธนบุรีศาลายานครปฐมไปคันนี้เลยครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถ เที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสอง จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Prachuap Khiri Khan ปลายทางสถานี Thon Buri ครับ
สองห้าสองโดยสารดีครับจะไปลีกสองห้าห้าสองห้าเจ็ด
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโพงมะเดื่อนครปฐมเปลี่ยนสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ตาเล็กเลย ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตราย ขณะก้าวขึ้นหรือลงจากสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ยะลาปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายา บางบำรุงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย ก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารขบวนผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
แม่ขายรถอะไรหมด
Thon Buri ปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ
ขายหมดรถอะไร
ที่สถานี คลองตะคดโพธารามเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เจ็ดเมียนเจ็ดเมียน